สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ติดอาวุธเคลื่อนไหวเป็นภัยคุกคามต่อทหารอิสราเอลดับสยองคาที่ และพบเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอล เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมชั้นยอดของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่ตามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในตะวันออกกลางโดยมีหน้าที่ระเบิดทำลายฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาให้สิ้นซากนะครับ รวมถึงสำรวจบริเวณอุโมงค์ใต้ดินว่ามีตัวประกันที่มีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าพบเจอก็จะช่วยกันค้นและเอาออกมาจากอุโมงค์ใต้ดินกลับเข้าสู่ประเทศอิสราเอลให้ได้นะครับ แต่เหตุการณ์นี้เจออุโมงค์ใต้ดินแห่งหนึ่งในฉนวนกาซาแต่ไม่สามารถเจอตัวประกันนะครับ ที่ยังมีชีวิตและไม่มีชีวิตทำให้กองทัพอิสราเอลโดยหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลก็ได้ระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ทิ้งจนทำให้เสียหายยับเยินเป็นเส้นความร้อนตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงว่ากองทัพอิสราเอลได้ตามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาและระบุว่าในพื้นที่ค่ายอันมูซี ซึ่งโดยปกติแล้วเป็นค่ายผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาแต่กองทัพอิสราเอลก็ได้ค้นพบเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในบริเวณแห่งนี้ที่ระบุว่ามีความยาวมากถึง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร และงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้ส่งหน่วยวิศวกรการสู้รบตรวจค้นอุโมงค์ใต้ดินว่ามีตัวประกันอยู่หรือไม่และสุดท้ายก็ไม่มีนะครับ จึงนำมาสู่การติดตั้งระเบิดของหน่วยวิศวกรการสู้รบยาฮารอมของกองทัพอิสราเอลที่เป็นหน่วยชั้นยอดของอิสราเอลนะครับ ที่พวกเขามีความสามารถเชี่ยวชาญในการติดตั้งระเบิดนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยวิศวกรของกองทัพอิสราเอลและนำมาสู่การจุดชนวนระเบิดอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวนะครับจนทำให้มีเส้นสายความร้อนเกิดขึ้นนะครับ ที่ถ่ายจากภาพมุมไกลของกองทัพอิสราเอลที่เผยแพร่ออกมานะครับ ที่ระบุว่าเป็นการระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในค่ายอันมูซีของฉนวนกาซานะครับ ที่งานนี้ทำให้อุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่อุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้จะใช้งบประมาณจากชาติมุสลิมที่มอบให้นะครับพี่น้องสร้างขึ้นมาโดยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เกณฑ์แรงงานชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา มาช่วยกันขุดช่วยกันสร้างนะครับ ซึ่งปกติแล้วชาวมุสลิมนั้นจะมอบเงินให้กับฉนวนกาซาให้กับชาวปาเลสไตน์มาพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ แต่ในเมื่อมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาปกครองฉนวนกาซาแบบนี้ สมมติให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเอาเงินดังกล่าวนั้นมาเป็นเงินทุนในการขุดรูอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อใช้ทำการก่อการร้ายเล่นงานประเทศอิสราเอลสุดท้ายก็ไร้ค่านะครับ เมื่อถูกทัพอิสราเอลตามมากวาดล้างและระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้ทิ้งไปในที่สุดนะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมแบบนี้ คาดว่าทำให้อุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสยังคงถูกถล่มอย่างต่อเนื่อง โดยกองทัพอิสราเอลโดยหน่วยวิศวกรการสู้รบของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ทำการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ ไม่ให้ใช้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลหรือฐานก่อการร้ายประเทศอิสราเอลต่อไป และข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่เป็นผลงานของโดรนโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลที่ระบุว่าได้สามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ถูกพบเห็นโดยการตรวจการทางอากาศครับและติดอาวุธไปด้วยงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้โดรนโจมตีปลิดชีพพวกเขาจนทำให้ดับสยองคาที่ไปในที่สุดนะครับที่กองทัพอิสราเอลเผยว่ากลุ่มมือปืนติดอาวุธพบเห็นว่ากำลังปฏิบัติการอยู่ในสุสานแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของเมืองคานยูนิสของฉนวนกาซาเมื่อวันที่ผ่านมานะครับและได้ถูกสังหารด้วยการโจมตีด้วยโดรนและได้เผยแพร่ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเจ้าที่ก่อการร้ายถูกพบเห็นที่สุสานเก่าโดยทหารหน่วยลาดตระเวนของกองทัพอิสราเอลหน่วยฮารูปนะครับของกองพลเคเฟอร์ได้พบเห็นและเจ้าที่กองทัพอิสราเอลยืนยันว่ามือปืนเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อกองกำลังที่ปฏิบัติการบริเวณใกล้เคียงและทหารฮารูปจึงได้ส่งโดรนโจมตีพวกเขาจะทำให้ดับสยองคาที่ไปในที่สุดนะครับรุนแรงมากจริงๆเลยครับพี่น้องการโจมตีด้วยโดรนของกองทัพอิสราเอลเหมือนจะเป็นเครื่องบินรบเทพด้วยซ้ำนะครับความรุนแรงแต่ข่าวรายงานว่าโดรนนะครับพี่น้องและกองทัพอิสราเอลระบุว่าพบปืนไรเฟิลจู่โจมปืน อาร์ พี จี ระเบิดมือและอุปกรณ์ระเบิดบนร่างกายของเขาจำนวนมากในเวลาต่อมาและพื้นที่ใกล้เคียงที่เขาถูกปลิดชีพโดยเหตุการณ์เดียวกันนี้ครับในพื้นที่แยกกันกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้พบและทำลายเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็กวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องครับหลังจากที่ไม่ยอมแพ้ยอมจำนนต่อกองทัพอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็มีดวงตาจากท้องฟ้านะครับพี่น้องรวมถึงกองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลที่ช่วยเหลือกันนะครับเพื่อปกป้องชีวิตของทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติการในพื้นที่รวมถึงปกป้องชีวิตชาวอิสราเอลถ้าหากปล่อยไว้อาจจะทำให้พวกเขาเหล่านี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเหล่านี้ไปทำการก่อการร้ายทำลายประเทศอิสราเอลอีกนะครับพี่น้องงานนี้นำมาสู่การโจมตีปลิดชีพนับสยองคาที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เรื่อยมาสำหรับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจากการที่ไม่ยอมแพ้ยอมจำนนและไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวโลกชาวอิสราเอลชาวไทยก่อนนะครับในวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันยี่สิบสามสุดท้ายก็ถูกตามมาล้างแค้นแบบนี้หรือจะบอกได้ว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ถึงแม้ว่ากองทัพอิสราเอล จะถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างหนักหน่วงยับเยินรายวันเลยนะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ยังมีการเหิมเกริมยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้อยู่เหมือนกันนะครับพี่น้องแต่ก็ถูกทัพอิสราเอลทำลายเครื่องยิงจรวดเหล่านั้นไปเรียบร้อยที่ข่าวระบุเพิ่มเติมว่ามีจรวดที่ยิงมาจากทางตอนใต้ของฉนวนกาซามุ่งหน้าสู่อิสราเอลแต่พลาดเป้าและตกในเขตฉนวนกาซาเองซึ่งมีการยิงสกัดขึ้นในขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลไอรอนโดมนะครับยิงสกัดขึ้นแต่แล้วจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ตกในฉนวนกาซาเองนะครับตามที่ข่าวรายงานไว้แล้วนะครับอิสราเอลจึงได้ตามหาตำแหน่งที่มีการยิงจรวดออกมาและนำมาสู่การทำลายเครื่องยิงจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทิ้งไปในที่สุดนะครับตามภาพนิ่งที่ปรากฏทำให้งานนี้กองทัพอิสราเอลก็รู้ว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ยังมีขีดความสามารถที่จะยิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้อยู่นะครับพี่น้องแต่ก็ทำได้แค่ลูกสองลูกแค่นั้นนะครับว่าทำจำนวนมากแบบเดิมมาได้เพราะว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้ทำลายล้างเสียหายยับเยินจำนวนมากอย่างต่อเนื่องนะครับและคาดว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่โผล่มานั้นน่าจะเป็นชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่แฝงตัวกับประชาชนชาวปาเลสไตน์นะครับและนำมาสู่การประกอบเครื่องยิงจรวดที่ยังหลงเหลืออยู่และยิงจรวดใส่พื้นที่อิสราเอลแต่กองทัพอิสราเอลนั้นก็มีไอรอนโดมนะครับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขั้นเทพสามารถสกัดได้นะครับพี่น้องรวมถึงสกัดไม่ได้แบบนี้เพราะว่าตกในพื้นที่ของฉนวนกาซาเองนะครับพี่น้องอยากมีคลิปข่าวนี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลาเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ